สำหรับหน่วยเรียนที่หกนะคะก็เป็นเรื่องของการบัญชีที่เกี่ยวข้องกับภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ทำไมเราจึงต้องเรียนรู้ในเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เนื่องจากเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก ไม่ว่าเราจะไปซื้อสินค้าเราก็เจอ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะไปใช้บริการเราก็เจอ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นในภาคของการประกอบธุรกิจหรือทำธุรกิจ ยิ่งต้องให้ความสำคัญในเรื่องของภาษีซื้อภาษีขายนะคะ การดำเนินงานของกิจการจะทำให้เป็นไปได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ รวมถึงส่งภาษีให้ทันเวลาตามที่สรรพากรกำหนดนะคะ อะไรบ้างที่นักศึกษาต้องเรียนรู้สำหรับเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ อาจารย์ก็แบ่งออกเป็นสี่หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งเรื่องของความรู้ทั่วไปนะคะ และลักษณะของภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉะนั้นนักศึกษาต้องเข้าใจความหมายของภาษีมูลค่าเพิ่มทราบว่าใครมีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ใครมีหน้าที่ต้องไปจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ข้อสองเป็นเรื่องของอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ที่เราทราบกันดีว่าปัจจุบันเราใช้อัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อสามเป็นเรื่องของการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เราจะคำนวณอย่างไรในกรณีที่เราขายสินค้ารวม แวต ไว้แล้ว หรือกรณีที่เราขายสินค้ายังไม่ได้รวม แวต และข้อสี่ค่ะ เป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีนะคะ ในการบันทึกบัญชีอาจารย์ขอแยกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือธุรกิจขายสินค้าค่ะ ส่วนที่สองก็คือธุรกิจบริการนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหากันในบทเรียนเลยค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรู้ทั่วไปและลักษณะของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ สำหรับประเทศไทยได้เริ่มนำมาใช้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ เพื่อที่จะให้เกิดระบบการจัดเก็บภาษีให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของการค้าของประเทศไทยของเรานะคะ ฉะนั้นตัว แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Value Added Tax หรือเราเรียกกันว่า แวต วี เอ ที แวต นะคะ เป็นภาษีที่เราเรียกเก็บจากการขายสินค้าหรือบริการของผู้ผลิตสินค้า ผู้บริการผู้นำเข้า โดยเก็บเฉพาะมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ก็คือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือเป็นไปตามประมวลรัษฎากรมาตรา แปดสิบสอง นะคะ ก็คือผู้ประกอบการในราชอาณาจักรไทยได้แก่ผู้ขายสินค้าหรือบริการนั่นเองนะคะ ข้อสองคือผู้นำเข้านะคะ ข้อสามก็คือตัวแทนในราชอาณาจักรไทยของผู้ประกอบการที่อยู่นอกราชอาณาจักร ข้อที่สี่เป็นผู้รับโอนสินค้าหรือผู้รับโอนสิทธิในเรื่องของการบริการนะคะ ข้อห้าผู้ที่มีความรับผิดตามกฎหมายว่าด้วยอัตราภาษีศุลกากรนะคะ ข้อหกเป็นผู้ที่ควบเข้ากันผู้ประกอบการใหม่กรณีที่ควบเข้ากันนะคะ ข้อเจ็ดเป็นผู้รับโอนหรือเป็นผู้โอนกรณีที่โอนกิจการกันนะคะ และข้อแปดค่ะ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มกรณีผู้ประกอบการอยู่นอกราชอาณาจักร แล้วมีผู้ทำการแทนในราชอาณาจักรนะคะ นี่ก็คือหน้าที่ตามกฎหมายที่กำหนดให้ต้องเสียภาษีสำหรับผู้ที่มีหน้าที่จดทะเบียนนะคะ ใคร มีหน้าที่ต้องไปจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแน่นอนก็คือผู้ประกอบการนั่นเองผู้ประกอบการที่มีการขายสินค้าหรือบริการอันนี้ก็อยู่ที่ว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจแบบไหนเป็นธุรกิจขายสินค้าหรือเป็นธุรกิจบริการถ้ามีรายได้เกินนะคะก็คือมีรายได้มากกว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปีแน่นอนมีหน้าที่ต้องไปจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ดำเนินการรายงานข้อมูลนำส่งข้อมูลสรรพากรให้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ทันเวลาด้วยนะคะส่วนผู้ประกอบการที่รายได้ไม่ถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาทต้องทำยังไงนะคะกรณีที่รายได้ไม่ถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาทได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะก็คือไม่ต้องไปจดทะเบียนนั่นเองอยู่ในกรณีได้รับยกเว้นนะคะแต่ถ้าผู้ประกอบการมีความประสงค์นะคะกรณีที่รายได้ไม่ถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาทแต่มีความประสงค์อยากเข้าสู่ระบบได้ไหมได้เช่นกันนะคะก็ไปยื่นต่อสรรพากรค่ะเพื่อที่จะขอจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมาดูในหัวข้อที่สองนะคะเรื่องของอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่นักศึกษาทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าเราจะโดนในเรื่องของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะนั้นผู้ประกอบการที่เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้แล้วนะคะก็คือไปจดทะเบียนตามกฎหมายนั่นเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องรายงานเรื่องภาษีซื้อภาษีขายนะคะแล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องนำส่งสรรพากรด้วยนะคะตรงนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับการคำนวณนะสมมุติเราเป็นธุรกิจขายสินค้านะคะตัวอย่างที่หนึ่งค่ะกิจการขายสินค้า หนึ่งพัน บาทใน หนึ่งพัน บาทยังไม่ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้นะคะดังนั้นเราจะต้องคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างไรและเรียกเก็บจากลูกค้าเท่าไหร่ดังนั้นนะคะตัวสินค้าเรา หนึ่งพัน บาทเราก็เอา หนึ่งพัน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบ บาทเราก็เรียกเก็บจากลูกค้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะคะไอ้ตัว หนึ่งพัน เป็นของของเรานะคะแต่ว่า เจ็ดสิบ บาทคือสิ่งที่ต้องนำส่งให้กับสรรพากรนะคะนี่มาดูกรณีที่สองตัวอย่างที่สองถ้ากิจการขายสินค้าในราคา หนึ่งพัน บาทแต่ใน หนึ่งพัน ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วนะคะแสดงว่าเราเรียกเก็บจากลูกค้า หนึ่งพัน นะเพราะว่า หนึ่งพัน บอกว่ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วแต่เวลาที่เราจะมาคำนวณนะคะเราก็ต้องดูแล้ว แวต เท่าไหร่นะคะเราก็เอา หนึ่งพัน คูณ เจ็ด หาร หนึ่งร้อยเจ็ด กรณีที่รวม แวต ไว้แล้วนะคะตัวคูณต้องเป็นคูณ เจ็ด หาร หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ หกสิบห้าจุดสี่สอง สตางค์นะคะดังนั้นตัวสินค้าก็คือ เก้าร้อยสามสิบสี่จุดห้าแปด สตางค์นะต้องคำนวณให้ถูกต้องนะคะว่าสินค้าของเรารวม แวต ไว้หรือยังหรือเป็นแค่ราคาสินค้ายังไม่ได้รวม แวต ต้องคิดแล้วก็คำนวณให้ดีนะคะก็นำไปสู่การบันทึกบัญชีได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะเมื่อผู้ประกอบการนะคะหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยได้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะก็มีหน้าที่ที่จะต้องรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มทุกสิ้นเดือนนะคะแล้วก็ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไปก็ต้องจัดการนำส่งให้แล้วเสร็จนะคะกรณีที่เราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็มีสิทธิ์นะคะที่จะนำภาษีขายหักกับภาษีซื้อค่ะถ้าภาษีขายมากกว่าต้องนำส่งนะคะแต่ถ้าภาษีขายน้อยกว่าจะได้รับเงินคืนอ่ะลองดูค่ะภาษีขายเกิดตอนไหนเกิดตอนที่ เราขายสินค้าให้ลูกค้านะคะแล้วเราก็เรียกเก็บจากลูกค้านั่นเองฉะนั้นภาษีขายเกิดตอนที่เราเรียกเก็บจากลูกค้าเรียกเก็บอะไรถ้าเป็นธุรกิจขายสินค้าก็คือส่งมอบสินค้าเราเรียกได้เลยภาษีนะคะเงินจ่ายหรือไม่จ่ายก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าใบแจ้งหนี้ที่ออกมาต้องเป็นใบแจ้งหนี้พร้อมกับใบกำกับภาษีนะคะที่แสดงให้เห็นว่ามีตัวราคาสินค้าแล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็มีจำนวนเงินที่เราเรียกเก็บนะคะตรงนี้ก็คือเกิดภาษีขายเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นภาษีขายจากการบริการนะคะภาษีขายจากการบริการจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อได้รับเงินจากการบริการแล้วนะคะส่วนภาษีซื้อค่ะภาษีซื้อเกิดตอนไหนภาษีซื้อถ้าเราเป็นธุรกิจขายสินค้าใช่ไหมเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปค่ะเราก็ต้องซื้อของมาขายก่อนซื้อของมาก่อนแล้วค่อยขายฉะนั้นภาษีซื้อเกิดตอนที่เราไปซื้อของนะได้รับของมาแล้วถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้จ่ายเงินก็ตามแต่ของมาแล้วภาษีซื้อเกิดแล้วนะคะใบแจ้งหนี้เกิดแล้วใบกำกับภาษีเกิดแล้วรับรู้ภาษีซื้อได้เลยนะคะส่วนถ้าเป็นธุรกิจบริการภาษีซื้อจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้จ่ายเงินค่าบริการออกไปนะคะนั้นจุดของการคิดภาษีต้องดูให้ดีค่ะว่าคุณเป็นธุรกิจขายสินค้าหรือคุณเป็นธุรกิจบริการนะคะนี่มาดูค่ะว่าโอเคเมื่อเรามีสิทธิ์ที่จะนำภาษีขายมาหักกับภาษีซื้อนะคะกรณีที่หนึ่งค่ะถ้าภาษีขายเราหนึ่งร้อยภาษีซื้อเราเจ็ดสิบเปรียบเทียบกันแล้วภาษีขายสูงกว่านะคะถ้าภาษีขายสูงกว่าเราจะต้องชำระเพิ่มให้กับสรรพากรสามสิบบาทนั่นเองแต่ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วภาษีขายเราเป็นไงคะต่ำกว่าภาษีซื้อฉะนั้นกิจการก็จะได้รับเงินคืนนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินคืนนั่นเองนะนี่ก็เป็นประโยชน์ที่เราจะได้จากการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะสามารถที่จะนำภาษีขายมาหักกับภาษีซื้อได้นะคะแต่ถ้าภาษีขายมากกว่าเป็นไงคะต้องนำส่งสรรพากรเพิ่มนะคะแต่ถ้าภาษีขายน้อยกว่าก็มีสิทธิ์ขอคืนได้นั่นเองนะคะหัวข้อที่สี่ค่ะเป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีนะคะการบันทึกบัญชีอาจารย์แยกเป็นสองส่วนนะคะจากที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นอาจารย์ขอเป็นส่วนที่หนึ่งก่อนก็คือเป็นธุรกิจซื้อขายสินค้าแน่นอนก็คือการซื้อสินค้าเข้ามาก่อนแล้วก็ขายสินค้าออกไปฉะนั้นเมื่อเราเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเวลาที่เราซื้อสินค้าเราก็ต้องไปซื้อสินค้าในในธุรกิจที่เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นกันนะเพื่อเราจะได้นำภาษีซื้อมาหักกับภาษีขายได้นะคะอ่าเราก็ไปซื้อสินค้าค่ะสมมุติค่ะว่าเราไปซื้อสินค้ามูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะเมื่อเราไปซื้อสินค้าเราก็เดบิตซื้อได้เลยนะคะซื้อเป็นบัญชีหมวดห้านะคะอยู่ทางด้านเดบิต หนึ่งหมื่น บาทเมื่อซื้อแล้วเราก็เจอภาษีด้วยใช่ไหมคะเราก็คำนวณภาษีซื้อเลยค่ะ หนึ่งหมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดร้อยบาทภาษีซื้ออยู่หมวดหนึ่งนะคะถือเป็นสินทรัพย์นะคะภาษีซื้อถือเป็นสินทรัพย์เครดิตอะไรเครดิตเงินสดค่ะสมมติว่าเราซื้อเป็นเงินสดนะคะก็ลดยอดเงินสดลงทางด้านเครดิตด้วยยอดเท่าไหร่คะก็คือยอดของตัวสินค้า หนึ่งหมื่น บวกกับยอด แวต ที่เราต้องชำระด้วยด้วยยอด หนึ่ง หมื่นเจ็ดร้อย บาทค่ะ ใน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทมาจากไหนก็คือตัวสินค้าที่เราซื้อนะคะ บวกกับ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สมมุติว่ากิจการซื้อเป็นเงินเชื่อทำไงคะ ซื้อเป็นเงินเชื่อ แสดงว่ายังไม่ได้จ่ายเงินนะ เราก็เดบิตซื้อได้เลยค่ะ เมื่อมีการรับส่งมอบสินค้ากันแล้ว คุณรับรู้การซื้อได้เลยนะคะ รับรู้ตัวสินค้าเข้ามาได้เลย ซื้อเป็นบัญชีหมวดห้านะคะ อยู่ทางด้านเดบิตหนึ่งบาท เดบิตภาษีซื้อค่ะ หนึ่งหมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเครดิตอะไร ในเมื่อเราซื้อเป็นเงินเชื่อนะคะ ก็คือยังไม่ได้จ่ายเงิน คุณก็ต้องเครดิตรับรู้เจ้าหนี้การค้าถือเป็นหนี้สินนะคะ รับรู้เท่าไหร่ก็ต้องรับรู้ด้วยยอดของหนี้ที่เราต้องชำระ หนึ่งหมื่น บวกกับ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ก็เครดิตด้วยยอด หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทค่ะ อ่า มาที่การขายสินค้าบ้างซื้อมาแล้วนะ ทีนี้มาขายสินค้านะคะ กรณีที่เราขายสินค้า สมมุติว่าเราขายสินค้าราคา สองหมื่น บาท ฉะนั้นในการรับรู้เมื่อขายสินค้า เราเดบิตเงินสดค่ะ เครดิตขายค่ะ ขายก็คือรับรู้รายได้นั่นเองหมวดสี่นะคะ ด้วยยอด สองหมื่น บาท เครดิตภาษีขายค่ะ ภาษีขายเป็นบัญชีหมวดสองก็คือหนี้สินนะคะ หนึ่งหมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็คิดภาษีไปค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ฉะนั้นเงินที่เราจะต้องเรียกเก็บจากลูกค้าแล้วเราก็ได้รับเงินมา ก็คือยอด สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเอง นี่กรณีที่ขายเป็นเงินสด แต่ถ้าเราขายเป็นเงินเชื่อล่ะ ในกรณีที่กิจการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ แปลว่าขายของไปละ ส่งมอบของไปละ แต่ยังไม่ได้เงินนะคะ เราจะบันทึกบัญชีอย่างไร เราก็ต้องเดบิตลูกหนี้การค้าไว้ก่อนนะคะ ซึ่งลูกหนี้การค้าก็คือหมวดหนึ่งนั่นเองนะคะ เครดิตรับรู้การขายได้เลย เพราะเราส่งมอบของแล้วขายของแล้ว ฉะนั้นหมวดสี่เกิดขึ้นแล้วทางด้านเครดิตค่ะ สองหมื่น บาท เครดิตภาษีที่เราต้องเรียกเก็บจากลูกค้าก็คือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาษีขาย หนึ่งหมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภาษีขายถือเป็นหมวดสองนะคะ ด้วยยอด หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นั้นตัวลูกหนี้ที่เราตั้งก็คือค่าของสินค้าบวกกับ แวต หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับกรณีเป็นธุรกิจขายสินค้านะคะ ฉะนั้นจุดของภาษีซื้อภาษีขายเกิดตอนไหน เกิดตอนที่มีการส่งมอบแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เงินก็ตาม หรือยังไม่ได้จ่ายก็ตาม เมื่อมีการส่งมอบสินค้ากันแล้ว จุดของการรับรู้ภาษีเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูในกรณีของธุรกิจที่เป็นแบบบริการบ้าง เราจะรับรู้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปค่ะ ในกรณีที่เป็นธุรกิจบริการนะคะ เช่นเราไป ซ่อมรถนะซ่อมเครื่องปรับอากาศ อันนี้เป็นเรื่องของการบริการนะคะเราได้รับบริการ กิจการของเราได้รับบริการคือไปใช้บริการนั่นเอง เมื่อเราไปใช้บริการค่าใช้จ่ายเกิดแล้วนะคะ ค่าบริการเกิดขึ้นแล้ว ถ้ายังไม่จ่ายเงิน เราจะรับรู้เป็นภาษีซื้อเลยไม่ได้ เราก็ต้องพักบัญชีไว้ก่อนนะคะ ไว้ที่บัญชีภาษีซื้อที่ยังไม่ครบกำหนด ฉะนั้นจะเห็นความต่างตรงที่ว่าภาษีซื้อกรณีธุรกิจบริการจะเกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นตอนที่ได้รับเงินนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวอย่างค่ะ สมมุติว่าเราไปใช้บริการนะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้รับบริการ คุณได้ใช้บริการแล้ว คุณก็ต้องรับรู้ค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เดบิตค่าบริการเป็นหมวดห้านะคะ มูลค่า ห้าร้อย บาท เราถูกเรียกเก็บภาษีใช่ไหม คือเราไปใช้บริการแล้วยังไม่จ่ายเงินนะ แต่เขาก็ให้ใบแจ้งหนี้เรามานะคะ นั้นในใบแจ้งหนี้ก็จะมีเรื่องของภาษีเกิดขึ้นนะคะ ในการบันทึกบัญชีเราก็ต้องบันทึกบัญชีเป็นภาษีซื้อที่ยังไม่ครบกำหนด จะลงเป็นภาษีซื้อเฉยๆไม่ได้นะ เพราะว่าจุดที่ต้องรับรู้ภาษีซื้อจริงๆต้องรับรู้ตอนไหนตอนที่จ่ายเงินนะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือยังไม่จ่ายเงินนะ ไปใช้บริการแล้วยังไม่จ่ายเงิน ฉะนั้นเราต้องพักไว้ที่บัญชีภาษีซื้อที่ยังไม่ครบกำหนดไว้ก่อนนะ ก็ถือเป็นหมวดหนึ่งเช่นกันค่ะ สามสิบห้า บาทนะ คิดยังไงก็คือ ห้าร้อยคูณเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เสร็จแล้วก็เครดิตอะไรนะคะ ในกรณีนี้เราต้องเครดิตเป็นค่าบริการค้างจ่าย ก็คือค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนั่นเองถือเป็นหนี้สินนะคะ หนี้สินทั้งหมดก็คือตัวที่เราต้องชำระตามใบแจ้งหนี้นั่นเอง ก็คือมีตัวมูลค่าของการบริการ ห้าร้อย และ แวต ที่เราต้องเสียนั่นเองนะคะอ่าหลังจากนั้นเมื่อเราได้รับใบแจ้งหนี้แล้วรู้แล้วนะคะว่าต้องไปชำระเงินนะ ตัวค่าบริการ ห้าร้อย แล้วก็มี แวต อีก สามสิบห้า บาทนะคะ ถึงเวลานะคะที่เราต้องไปชำระเงินจริงแล้วแหละ เราก็เอาเงินสดไปชำระเลยค่ะ ตรงนี้เราจะบันทึกบัญชีอย่างไร ในวันที่เราไปชำระเงิน เราก็เดบิตล้างค่าบริการค้างจ่ายออกเลยนะ เราเคยเครดิตไว้ใช่ไหมว่าเป็นหนี้ แต่วันนี้เรามาจ่ายแล้ว ฉะนั้นเราล้างออกทางด้านเดบิตค่ะ ด้วยยอด ห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ ล้างคู่กับอะไร ก็เงินที่เราไปจ่ายนั่นเอง ล้างคู่กับเงินที่เราไปจ่ายค่ะ ห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องล้างล้างออกอีกคืออะไร ก็คือภาษีที่ยังไม่ครบกำหนด เคยเดบิตไว้ก็เครดิตออกค่ะ ด้วยยอด สามสิบห้า บาท และรับรู้ความจริงเข้าไปนะคะ ด้วยยอด สามสิบห้า บาท นี่ก็คือคู่ของการรับรู้นั่นเองนะคะ ต้องรับรู้ให้ถูกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากรณีธุรกิจบริการเนี่ย ภาษีซื้อ จริงๆจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการรับเงินนั่นเองนะคะได้รับชำระค่าบริการนั่นเองค่ะนี่เราไปดูมุมมองอีกมุมหนึ่งนะคะกรณีที่เราเป็นผู้ที่ให้บริการบ้างนะภาษีขายจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะเมื่อเราให้บริการนะคะสมมุติว่าเราให้บริการไปละนะคะสมมุติว่าเราเป็นธุรกิจซ่อมแซมเครื่องปรับอากาศแล้วกันนะคะเป็นธุรกิจที่บำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศนะคะเราก็ไปให้บริการเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าลูกค้ายังไม่ชำระเงินเรานะแต่เราก็เป็นไงคะในเมื่อให้บริการแล้วเราก็ต้องออกใบแจ้งหนี้นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบว่าราคาของค่าบริการเท่าไหร่แล้วมีภาษีขายเท่าไหร่นะคะเราจะบันทึกบัญชีอย่างไรอ่ะลองดูข้อมูลกันนะคะกรณีนี้เป็นกรณีที่ให้บริการแล้วแต่ยังไม่ชำระเงินแล้วก็เดบิตรายได้ค่าบริการค้างรับซึ่งรายได้ค่าบริการค้างรับถือเป็นบัญชีหมวดหนึ่งนะคะเครดิตอะไรเครดิตรายได้ค่าบริการเกิดขึ้นแล้วด้านเครดิตนะคะถือเป็นบัญชีหมวดสี่แปลว่าเงินยังไม่ได้แต่บริการให้ไปแล้วฉันรับรู้รายได้ค่าบริการได้เลยสมมุติว่ามูลค่าของการบริการอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทฉะนั้นเราต้องเรียกเก็บภาษีขายจากลูกค้าด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็เอา หนึ่งพัน คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้รับเงินนะเราเลยต้องบันทึกพักไว้ก่อนที่บัญชีภาษีขายยังไม่ครบกำหนดนะคะทางด้านเครดิตค่ะก็ถือเป็นบัญชีหมวดสองนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะด้านเครดิตนะคะมีสองรายการก็คือรายได้ที่เราต้องรับรู้แล้วก็ แวต นะคะภาษีขายที่ยังไม่ครบกำหนดเจ็ดสิบบาทนั้นตัวเดบิตนะคะที่เราต้องรับรู้เป็นรายได้ค่าบริการค้างรับก็คือยอด หนึ่งพัน บวกกับ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะรวม หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะคะทีนี้พอเราถึงเวลานะครบกำหนดละนะคะว่าต้องชำระเงินนะคะเราก็ทำการเรียกเก็บเงินนั่นเองได้รับเงินสดมาแล้วก็เดบิตเงินเครดิตอะไรคะเครดิตล้างบัญชีตรงนี้เราจะล้างคู่กันก็คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทใช่ไหมคะกับรายได้ค่าบริการค้างรับที่เราบันทึกไว้ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะคะแล้วก็มาล้างบัญชีอะไรอีกมาล้างบัญชีภาษีขายที่ยังไม่ครบกำหนดล้างออกทางด้านเดบิตด้วยยอดเจ็ดสิบบาทนะคะและรับรู้ภาษีขายจริงนะคะเพราะว่าได้เงินแล้วสามารถรับรู้ภาษีขายได้เลยนะคะเจ็ดสิบบาทตรงนี้ค่ะงั้นความแตกต่างระหว่างธุรกิจที่เป็นธุรกิจขายสินค้ากับธุรกิจบริการนะคะจะมีจุดของการรับรู้ภาษีมูลค่าเพิ่มแตกต่างกันนะคะอาจารย์ขอสรุปดังนี้ค่ะสำหรับธุรกิจขายสินค้านะคะจุดของภาษีมูลค่าเพิ่มจะอยู่ตรงที่การส่งมอบสินค้านะคะสำหรับธุรกิจบริการจุดของภาษีมูลค่าเพิ่มจะอยู่ตรงที่การชำระค่าบริการนั่นเองค่ะนี่คือความแตกต่างของทั้งสองธุรกิจนะคะ อาจารย์ก็ขอฝากนักศึกษาทุกคนไว้นะคะ ในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานแล้ว หรือคนที่เรียนอย่างเดียว นั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามจงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ในเรื่องของการตั้งใจเรียนเข้าเรียนให้ทันเวลาส่งงานให้ทันกำหนด แล้วก็เรียนรู้ในการที่จะทำแบบฝึกหัดอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้เราเกิดความเชี่ยวชาญ เกิดความชำนาญ เจอโจทย์วิเคราะห์ได้ เจอข้อสอบทำได้นะคะ คลิปนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกเราทุกคนนะคะ ในการตั้งใจเรียนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ